สวัสดีเจ้า คลิปนี้ก็จะปามาแอ่วสวนนางแลวแหมแล้วนะเจ้า ที่หันเป็นพุ่มๆอยู่ปื้นเก๊าไม้นี่ก็คือเก๊านางแลวทั้งนั้นเลยนะเจ้า ลักษณะดอกก็จะเป็นสีม่วงอย่างภาพที่ขึ้นหื้อนี้เนาะ ช่วงนี้มันยังบ่ออกดอกเตื้อนะเจ้า จะออกดอกในช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมของทุกปีนะเจ้า ก็จะเริ่มทยอยออกดอก ต้นนางแลวขยายพันธุ์ง่ายนะเจ้า เพียงแค่เฮาแยกต้นออกไปปลูก เฮาสามารถขุดแล้วก็เอาลงปลูกดินได้เลยนะเจ้า โดยเฉพาะเวลาที่เฮาปลูกใหม่เนี่ย เฮาจะต้องหื้อเปิ้นอยู่ในฮ่ม แล้วก็ต้องคอยรดน้ำบ่อยๆ ผักชีฝรั่งมันก็จะออกแซมนี่ตวยนี่กู้ปี๋นะเจ้า แต่นี่ดินเย็นเนาะ ดินค่อนข้างที่จะชุ่ม ผักชีฝรั่งก็เลยงอกออกมางามขนาดเลย เอาใส่แกงแคนะเหมาะขนาดเลยนะเจ้า ที่หันนี่คือเอามาปลูกแค่เตื้อเดียวบ่ดายเนาะ แล้วก็มันติดดอกติดหน่วยก็ปล่อยหื้อมันร่วงหล่นลงปื้นหั้นเนาะ มันก็จะเป๋นจะอี้ตลอดกู้ปี๋กู้ปี๋เลยเจ้า มีหื้อเฮาได้เก็บกิ๋นตลอดเลย อันนี้ก็เป๋นต้นนางแลวนะเจ้า เพราะเป๋นพุ่มงามขนาด พื้นที่ที่ปลูกต้นนางแลวก็บ่ใจ้ปลูกนัก แต่ว่านะเจ้า ใจ๊พื้นที่บริเวณข้างบ้านใต้ต้นมะขามกับต้นมะม่วงนี่บ่ดายเนาะ ก็แยกออกมาปลูกจะอี้เจ้า บางส่วนก็ยังบ่ค่อยได้อยู่ในฮ่มสักเต้าใดนะ แต่ว่านางแลวก็บ่เป๋นหยัง เปิ้นสามารถทนได้เนาะ เพราะว่า เอ่อ ต้นเปิ้นใหญ่ละ มีใผชอบกิ๋นพ่องก่อเจ้าดอกนางแลว สำหรับน้อยแล้วมักขนาดเลยเน่อ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ แล้วก็ใส่แกงแค แล้วก็เอาไปจุ๊บแป้งทอดกรอบอยะลำ ถ้าใครสนใจอยากได้ต้นพันธุ์ไปปลูกก็สามารถตักเข้ามาสอบถามน้อยได้เน่อเจ้า ต้นพันธุ์มีปะเลอะอยู่เน่อต๋อนนี้นะ ขุดหื้อแบบสดๆเลย ขอบคุณเจ้า